ถึงเวลากินแล้วอืมกดบัว
หกโมงน่ะถือกันนะแหละถือกัน ผึ่งกันแหละ
ว้าว
เสียงโพดบัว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 เลยพี่น้อง
ผึ่งน้ำจานนั่นน่ะเดี๋ยวน้ำจานราคา
มาเด้อมากินสุกี้น้ำกันพี่น้องจ้ายามแรงยั่วๆจ้า
มาเลยพี่น้องได้เวลากินแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเขาจะ
มาเด้อ
มามามา
มาจ้า มาจ้า
จักคนนั้นได้ซื้อพอซื้อไปเจ็ดโมงพอจะเอา
งามจะให้กันได้อยู่
เออไป
มันก็บอกให้มันก็บอกพามันก็บอกเล่าก็บอกพาจะไปหาหมอ
สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องว่าสุขุสุขนเลยจ้าทักทายสบายดีพี่น้องยามแรงจ้า วันนี้สบายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดสุกี้กินพี่น้องจ้าแต่ว่าบ่มีหมูพี่น้องเพราะว่า
ไป อาจารย์เราก็บอกพาไปหาหมอเลยบอกไป จะเป็น
บ้านเฮากินหมูบ่ได้นะพี่น้องเนาะ
ไปก็ตายแม่ว่ะ
ชีวิต
เพราะว่ามันเป็นพยาธิ
ยังมีแห้งฮะก็มีแห้ง แบบนี้ก็ยังสิ
โอ้
ไปเอาเงิน
แม่นยังเนาะ
มัดสองบาท ไปมัดสองพัน
พ่อมันบ่ใหม่แล้วบ่
อ๋อเอาสอบเอาสอบเรามาลอง
เงินเขาก็ให้ เขาก็ให้แล้วมื้อนี้ก็ได้
มัดละสองพันเด้อจ้า
แล้วก็จะมีซุกี้จ้ามันจะมีเฮาไปลงไปซื้ออันฮอนดอกมาแล้วก็เส้น
ร้อยมัดละเท่าไรบาท ก็งาน ตะวันก็สิไปลบซอย
เส้นร่อนวุ้นเส้นนะพี่น้องโอ้ยมันยังเนาะ
ไปล่ะไปน้ำเด้อแม่มันว่า
แล้วก็ผักกาดผักยังก็ผัก ผักกะหล่ำบ่พีชพี่น้อง
มันสิไปน้ำมันยังวะ
แล้วก็ไข่มีไข่น้ำแล้วก็มีกุ้งกินแบบ
ลาจะไปน้ำยุ ลูก
ง่ายๆพี่น้องจ้ากินแบบง่ายๆจ้ามื้อนี้
จะไปลบซอยแม่ยุ นั่นมันจะไปลบซอยกูกูจะไปดัน
รู้สึกว่าบ่อยากข้าวอยากน้ำพี่น้องแล้วก็นี่เลย
กูจะไปมัดให้มันมันจะลบซอย
น้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มก็คือจบ
ใช่
แซ่บทุกอย่าง
อร่อย จะมันเป็นอะไรหมอนี่มันคือปกปดปผิดบ่
เออแม่จะไปมัดให้แหละ
คือบ่ไปเอาบวงจอก
ลกนั่นไหนล่ะลูกลกนั่นไหนล่ะลกนั่นไหน นั่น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 ลกนั่นนั่นมันว่า มันสิมันว่าอีแม่ลกล่ะสิมันสิลกหายแม่นะแม่ไปอันไปมัดมันว่า ลกนั่นไหนก็บอกเอ็ดให้แม่เบิ่งดูลกโอ้นั่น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 โลดลกนั่นน่ะ
มีกุ้งด้วย
กูก็จะไปร้านจะไปมัดให้ร้านกูร้านกูสิลกให้
<laughs> เพิ่นว่าเรื่องเพิ่นสิไปอันโลกามื้ออื่นพี่น้อง
กินมา
ให้พ่อใหญ่ไปโลกให้เด้อพ่อใหญ่
โอ้ยหาวละยายเอ้ย
ก่อนสิเป็นผู้รันมัดให้ดอก
ยังเรียกไปแล้ว มื้ออื่นก็ไป รับเครื่องตัวเยอะเลย
เดี๋ยวอัน
เออ น่าเอา
ปิดหม้อไว้ก่อนพี่น้องจ้า
โอ้เจ็บท้องเลย กูหาเงินใส่ หาเงินใส่เองเจ็บท้องเลย
แน่
เดี๋ยวขอใช้เวลาก่อนพี่น้องจ้ามกำลังห่อน
เออนั่นแหละ
ตะวัน
หม้อกำลังห่อนพี่น้องเดี๋ยวจะมา
มันเมิดงามเลยมีแต่งานนี่ปื้อตัวเดียวได้สิได้ใช้สัน
อัน ถ่ายเบิ่งพี่น้อง
ตะวัน
เอาบ่เกี้ยนะจะกิน
สวยขนาดไหนอีฟ้าแกเออให้ละแก
มาเกี้ยเกี้ยลูกออกมาตัวนี้จะเกี้ย
ยังอยู่
มันเล่นนะพ่อใหญ่เลย
สูตรใหม่
เมิดระบบแล้วนะหมอ
สูตรใหม่ คูณสอง
ยังหนึ่งมากิน
แล้วมากินแน่
สูตรสองแท้บ่
อ ร่
เอามาให้แน่
อยกินมะเงาะก่
ไปเอามาลูก
เออนี่ฉันจะเทลงนี้ นี่ มาเงาะกันน้อยๆไล่จนเปปิ่วไปหมดละ
คูณสองมันคือบอกเข็มจนคือตัวเก่า
ก็แทนว่าเออนางว่าให้ไผ่มาลกไปเยอะ สิจ่ายเงินดอกเขาผัดเอาปึ๊กไอ้กุ้งผัดโทมาบัดนี้กูไปเอา
ลูกเงาะ
เรื่องหน้าประคองไปเรื่องหน้าประคองก่อนบัดนี้
เปลือกบางๆพี่น้อง
เงาะปลูกเองนะ
มาลกนี่นะมันว่ามันจะเอาเงินดอกไอ้แทนไผ่ว่า
อันนี้เงาะเงาะจากประเทศลาวพี่น้อง ประเทศลาวเขาก็มีหมากเงาะนี่
เอาบ่เจ็ดร้อย
เด้อพี่น้องเอ้ยมีสวนเงาะแล้วนะประเทศลาวเฮานะ
เอาเอาเงินก่อนมือนึงมันว่า
อ้าวเดี๋ยว
โอ้ยมันก็มีแค่แหละ
ไม่
บ่ได้มีแต่ประเทศไทยเด้
ไม่ซื้อ
มีมือเดียวนี่
อบัด
เอา
แหละมืออื่นนี่แล้ว
มันก็มีแหละแล้วก็เจ้าปลูกกินพี่น้องบ้านอัน
เขาลกทุกกระลกขามันว่าลกขา
หวานแห้งเนาะ
บ้านยังเกาะ
เขา
มันปลูกกินปลูกขายแล้วเราก็ได้
เขาไปเอาเงินจะก่อนหกเจ็ดร้อยมันว่า
เซโน
บ่อยาก
ปลูกกินอันนี้นะมันจะ
ตั้งถักแขก
จะมันบ่ใหญ่นะ พี่น้องอันนะฮะดิ
เงาะโรงเรียน
พี่น้องพ่อบอกแบง
แล้วเขายังเห็นกัน
พระเจ้าปลูกในเฮือน ในสวน
เห็นบ่ฮัม
สวนป่าสวนลุงก็จะ
ไปเบิ่งร้าน
นะ
เปลือกบางบาง
บ่เห็น
โอ้ใกล้ๆจะไปเห็นบอลใน
แล้วก็หน่วยน้อยๆ
ในซึ้งนะลูก
ตัวครับ ไม่ใกล้ๆนี่
มันเถิงสบ
โอ้ย
จาน
ยาย
ปานมันสิ
ก็ไปมาสิจานเอานั่น
อีแม่มันบ่
ปานมันสิเอาเถิง
มันบ่เถิงเลยค่ะ
ลูกกระถู
หวานพี่น้องมันหมากกูทุกแต่ว่ามันหวานมันยังเขียวอยู่
พี่น้องยำได้สิได้กินเขา
กำลังซุก
กูก็ว่าไปซื่อนี่แหละเว้าให้เขาหายกูก็ยัง
อร่อย
ตะวันมากินนะ
ยังเมื่อยยังลอยแข้งลอยขากูสิไปฉันกูว่าให้เขา
กินด้วย
บ่เคยออกให้
ว่าซื่อ
บ่มันสิมันสิบ่ร้อน
แม่นว่าแม่นอยาก
เอานี่นะมันเอาออก
เสือที่กิโล
ตะวัน
เดี๋ยวเบิ่งให้ตัวเองอ้วนแต่ก่อนแน่เขาว่าเลี้ยวเบิ่งยังแต่แขว
ตะวันมาอ้างเสืองดูเออเสือ <laughs> มาอ้างเสือดูตะวัน บา
ยังแต่แขวยังบ่ไปเขาว่า
มาสบายดีปลาลุงไว้ลูกไว้
แต่เจะของอ้วนคือเก่าแน่แต่ก่อนยังไปแทนไข่
เห็นไปสังยอกกล้อง
นางว่ะเลี้ยวเบิ่งจ้อยกันแย่งยังแต่
เอาตัวใด
ป้าได้สุดใหม่สวยมากน้องตะวัน
ไอ้ไผจะบ่สิเอาตัวใด
มันแห่งหัวดี
มันบ่ชุกมัน ตัดไปก่อน
แบ่งสี่
เอาก็ขาย โลสิบพันกีบผู้ใดก็ได้
ที่ปั้นกีบเก้าบาท
เดี๋ยวนี้นะโลสิบพันกีบแล้วมันหลาย
โอ้ยฝึกจะอ่างที่กันข้างหลังผม
มันลาย
กูสิปลาไว้มันชุกกับข้ากูจะเอาลงไปขาย
มันจะ มันจะแซ่บ
มันจะนวดลาย มาเปิดหม้อก่อน เปิดหม้อก่อนพี่น้อง
เอามือขายเบิดซะก่อน ป้าตกมาให้แม่เบิ่งหน่อยลูกไม่ใช่ละตอนมาเกิงหนึ่งนะ
อืมต้ม
ดีว่า
แล้วค่ะเอามาให้แม่เบิ่งหน่อยลูกเวลากินยัง
นี่มันก็ต้มชัดๆเลยอ่ะ
เขาออกแล้วบ่นะมันน่ะเลยเอาออก
แต่เขาแก้ให้แล้ว
เสร็จแล้ว ต่อไปเลย
ทำบริซีมสักมันเจ็บ
เออเขา
เอา
เออเจ้า
ดูออก
ออกแล้วเอาป้าเอาออกแล้วตัดให้คนครึ่ง
คือบ่ซี โอ้ยใส่ก็ใส่บ่เบิดมันสิแซ่บให้เจ้าบ่
ตอกไข่กระตอก
เฮ็ดแล้วแม่
เทลงได้ไหม
ที่ก็
หอม ขอใส่ปรุงขอปรุงก่อนพี่น้องอะไรมันคนมาท้าเลย
ว่าไม่ว่าไม่จุกกิโล
ดำนาเมื่อนี้นะซักลงไปบาดได้จนอยากหาย
พ่อนั่นอยากให้นุ่ง
แข็ง
พ่อก็อยากให้นุ่งเสื้อ
หิน
งามๆแต่บ้ามันนุ่งกว่านั้นนะบ่หันใน
หินแห่
นั่นแน่
ตู้น่ะตัวเก่าน่ะบ่เห็น
จนเหียน
หน้า
มันนุ่ง
เบิดแหละ
หน้าไอ้หน้านี่สิเฮียนแห่ดอก
เอาออกนุ่งตัวนี้มันว่ามันนุ่งง่ายแล้ววะ
หาเก่งยา
นุ่งง่าย
นุ่งง่ายมันบ่มุนมัดมุนมือ
ห้ากะสิเคยเห็นเก่งยา
ใส่ไข่ลงไป
อันนี้คือการต้มนะ
เออวัยรุ่นนุ่งจกกิโลพุ่น
กิโล
แต่แม่ใหญ่ยังบ่จักแม่นพี่ช้างแม่ว่าไปจกกิโลแม่น
อะไรคือจุกกิโลเหรอ
เราแบบ
พี่ช้างขนมบ่แม่ว่าจกกิโล
เอาอัน
ขนม
บ่แม่นมันว่าเสือจกกิโลมัน
เอาแกงเก่าเด้อเฮ้ยนะ
จ้าเก่งก่อนอะไร
อีลุงเขาขึ้นมาแล้วมันว่า
เอาพวกเก่า
ปีหนา
เสือจกกิโลแล้วมันว่า
เอาไว้รุ่นพวกน้อยเลย
สิไปเอาแม่ว่าเอาห้าสิบพันนี่ไป
เฮ็ดไว้
ผู้ดีโลด
อืมกระจำกัน
เป็นอะไร
ป้าเอาให้
เป็นอะไร
เพิ่นร้องเพลงกันได้ไผ
มันก็ไว้กว่าอยู่ดอก
เพลงเพิ่นร้องเพลงเพลงหยังก่อน
ไว้กว่ามีเด็กน้อยอยู่
เพลงยังก็ลูก
เพลงหยังบ่ให้มันร้องนะ
เพลงยังก็ให้
เออเว้าด้วย
มันยังเกาะ
เอาโอเอาโอ
โอฮะโอ
โอ้เห็นบ่ร้องเพลงฮาโฮฮาโฮน่ะ
ก็ใส่น้ำหลาย
ฮะโอฮะโอ
จำนี่ หน้าพัก
โอ้บ่ทันใจเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสิเป็นนักร้อง สิไปเป็นนักร้องน้ำป้า
เอาอันนั้นมา
ป้ามึงยังได้อันสี่ร้อยดอลผล
เออ
ไปคืน
เพิ่นเพิ่นอวดเพิ่นอวดลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
ได้เงินสี่ร้อยดอลผล
ก็คือ
เพิ่นอวดลูกสาวเพิ่น
ติบกาติบกะซองอันล้าน
เพิ่นเว้าโทรศัพท์ <laughs> พูด
เงินบาทอีกกะซองอันพัน
พูด
แล้วก็มาได้อีกสี่ สี่ดอลแล้วก็ไปแตกเขาห้างแตกเลยเขาอันธนาคารแตกมา
เจ้า
ได้คือทาง
นั่นน่ะแรกคะแนนไปไกลนะ
เบ้ยได้น้อยมันก็บ่กุ้มค่า
ฮะ บัตรจัดสอง
อืมเข้มข้น
ว่าได้
สองใบนั่นได้ได้แต่สองใบเต็มนั่นสองใบน่ะมันจะขาดเข้ากันเอาเอาเป็นเงินกีบเขาแตกเป็นเงินกีบไม่ไหวมันว่า
มาก
เอา
เป็นเงินหยังก็เอาค่อยกว่ากำขี่แล้วกว่ากำตดมันว่า
เออใครกว่าอันเอามาไว้ในถุงมันก็แห้งเปื้อน
ก็ได้สามล้านพูน เป็นเงินแตกเป็นเงินกีบก็ได้สามล้าน
ตัวมันจะ ตัวมันจะขาดนะ
เออสองใบน่ะมันจะขาด
ตัวแต่มันเก่าเนาะ
มันจะขาดจนมันขาดขาดจนขาดกลางเลยขาดกลางน้อยขาดกลางน้อยเดียวหนึ่งดอก
เงินดอนนะ ให้ใส่เงินดอนกระจอกก็ใส่เงินดอน
สี่ร้อยกับสามแสนสามสามพันปลาย
อ่ะคนสหรัฐ
มันไป
บ่
คนสหรัฐ
ก็เจ้ามา
เอองานสหรัฐละมืออื่น
อืม
อืม
เอออันบัดนี้เป็นเงินบาทนะก็สองพัน เป็นเงินอันนั้นอีก
ก็ ส่วนหลายเลย
เป็นเงินกีบอีกก็สองล้านบัดผัวมันอีกเด้ของผัวก็ตั้งหาก
คนลาวเราน่ะสิใช้แบบ
สมัดเข้มข้นแห้งแท้อิงคุณนายนิดนี่
ใช้ใช้เงินนะเด้อเงินกีบ
เข้มข้นมาก
เงินบาทเงินดอนเงิน
เงินนี่แหละใช้เงินบาท
แต่ไม่ทราบกับเจ้ายายของแนวเงินสหรัฐเนาะกับเจ้ามาแต่สหรัฐมาเฮ็ดบุญน่ะ
หยวน มีสี่มีสี่เงินนี่แหละ
หลุดมากพี่น้อง
เขาเจ้าใช้
ลุงบอกลุงบอยน่ะได้เบิดลุงบอยก็ร้องเพลงเดียวเป็นล้านสองล้าน
ขอปีใส่นิดนึง
อืม
อีเอื้อยก็ได้สองล้านแต่ว่าไม่ใหญ่อันไม่ใหญ่ยังก็สูไม่ใหญ่
ไม่ใช่ซ้อน
เดี๋ยวช้อน
ซ้อนก็ได้สองล้าน
ปิดบ่ได้
ว่ายไปพี่ช้างเฮาร้องเพลงบ่เป็น
เพลงเลย
เขาจะเอาไปบ่ บ้ากว่าร้องเพลงเดียวกับประจบว่าบ่เฮียนจะคือ
เลาะท่องไปเรื่อยเลย
แม่บอกให้ท่องให้แท่งแน่
ก็มันไม่จืดน่ะ
สร้างเป็น
เพลงได้การมันได้
สุกแล้วสุกแล้วกินได้
มาเด้อมาเด้อลงมาเด้อ กินข้าว อ่ะไม่ถูก
เอาไปทำอย่างนี้นะครับ
มากินกับตักใส่เด้อ
แม่ไปที่มันเหลือ
จองตัก
กินก่อนกินก่อน
นะ
ต้มชี
สบายมานอนไหนสบาย
ต้มเสียงใส่ใส่
ยัง
มานอนไหนสบาย
ใส่
มานอนไหนสบายอ่ะ
หมูเนาะ
นอนไหนสบาย
งอน
ได้
เออแป๊บนึงเดี๋ยวตักก่อนถ่ายคลิปก่อน
แต่อร่อยนะจ๊ะเอ้ยเคยซิมมันบอกสลัด
เอาเป็นเสียงแค่
มาเด้อจ้า
โอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ไปจ้าเออ ของเจ้าเด้อเฮ้ยอุ้ยไว้เจียว
เออแบบนี้เลย
แม่เอาที่นั่ง
นี่นี่
รู้สึก
คุณนี้
จับจับเอาตุ้ม
ถ้าเอาไม้กินน้ำจิ้มนะ
ก่อน
คนนี้อ่ะเป็นก็ด้วย
มี
เอาตุ้มบนเอาไว้
อันเดียวจ้าคุณหน่อยจ้า
เลือกเอาตัวใหญ่เนาะ
เจ้าสื่อซองอัน
เอาอีกบ้าง
ไม่ไม่ดูเบิร์ดเลย
พี่ตรงนี่
เอาตุ้มอีกบนเอาไว้
ว่าจะซีเบิ่งซะก่อน
เออเดี๋ยวอยู่
ไม่เป็นไร
เรื่องของมันเรื่องของมันขนาดแบบ คนอยากกินแต่จุ่มตีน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 
ตุ้มมา
โอ้
เพราะแล้ว
ที่ตุ้มกับแม่
เอากินแล้วโคตรดีถือกันเนาะเนาะ
แม่เอาดักเอาอีกที่มือ
เออ
พูดไปพอแล้วสะ น้ำจิ้มวะ
นี่เราทดงานบ่ได้น้ำแกงไก่ ยันบ่ ยันกระบอก
นี่เลยยังเข้ากัน
เป็นแบบตำหมูกระเซ่เขาไปใหญ่
เออมันจะลงกูมันหอด
เด็กนั่น
เอานี่
เพื่อจะสดแต่มา
เอามานั่ง จับเอาเด้อ
แล้วก็
กุ้งจับเอาเด้อได้ได้
ตับตับไปเลย
ไม่เลยตัว
นะ
กุ้งไม่เลยตัว
เขาใส่ในโต๊ะอะไรนะ
ใส่ถุง
คนละสองตัวเอา
เอาไปตัวเดียว
เอาเอา เรื่องมีดิ
รสชาติรู้
เอาทำไมสติไฟแล้ว
บอลทุกอยู่ดอก
บ่ได้แบบ
เดี๋ยวสิ มามา เดี๋ยวมีครับผม
อยากกินน้ำจิ้ม
เอาไปมาจิ้มกันได้
แม่มันนอน
ไม่ได้ใส่ถั่ว
เอามาพี่มานอน แม่เอามาพี่มานอน
โอ้โหยังคงกินแหละหมดแล้ว
มานอนหนาวมาพี่มานอน
กินกุ้งด้วยแม่ไปซื้อเอาไปหาก็ได้ค่ะ
หนาวมา
หาไปดำตรงนี้
แม่มาพี่
ก็เป็นอันนี้น่า
เอามาพี่เอามานอน
มีกระเทียมกับมีแบบพริก
นอน
นี่มากเลย
ตอน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันเยอะมัน
แม่ไม่นอนนะ
คนไหน
เราเราเสือจระเข้
จระเข้
เอามาตบตีอยู่
โมเมนต์ทุกกิโล
จระเข้
ไม่ไม่
ตัวละเต้ยุ่น
เดี๋ยว ไงนะ
หอม
สบายดีสบายดีสบายดีหรอ
สบายดี
ยังสบายดี
กากาบ้าดี เจอนั่งกันกาบ้าดีสบายนั่งนั่งกันกาบ้าดี
เออมาดี
สบายดีเบิร์ด
ยกตัวตะวันบาทเดียวลูกเอ้า
เพราะมันหลายกล่องแล้ว
สบายดีเบิด
ไม่ได้ตรงไหน
เบิดเบิดออกตะวัน
นอนไม่ได้แล้ว
เอาเลยยาก
นอนไม่ได้เดี๋ยวนอนไม่ได้
นอนโลดแล้วนอนโลด
นอนตื่นแบบ
เออเอาไว้
นอนนอน
ตื่นเลยนอนยังเบา
นอนตื่นแบบ
นอนอะไรเลย
เอานอน
เอาใส่ไข่ตามหน่อยนิดนึงเนาะ
จุ้ง
ให้มากินมาดูเอ้า
เอาแบบ
ไม่ชอบกินขัดมันมัน
อืมมันใส่
มันปวดหัว
ไข่คนพอนี่แหละ
ไข่คน อืมหัวมาก ขอกินจุ่มก่อนมันก่อน ก่อน
ไม่อยากไปเอาวิดีโอใส่ให้ดู
มากินดอก
น้องมาขัดไปรุ่งเรือว่าน้องจากเด็กนี่มั้ง
จะบอกกันไม่หัวเท่าไหร่รับกัน
มันหมด
อายุกับประมาณเนี้ย
รับไปแป๊บนึง รับไปรับไป
เรื่องมาจะดัง
เดี๋ยวกินแต่พักพี่น้องกูนอน
เหมือนคนร้าย
คนนั้นจะผักมาสู่ขนาดนั้นที่คนไปแล้ว
ก็พยายามอยู่บุญเจ้าให้
สามหาที่ไหน
กับหน้าเขา อ่อนบัว
สามคนกันแล้วกัน
เสียงใจเก่ง
สามคนแล้ว
บัวเราแล้ว
ยาว
กินเลยมัน
เกี่ยวซีฟู้ดนะ หัวมันกุ้งดิ
เจ้าความก็ไปให้มันทุกผักก็ชุ่มลงกันอยู่
ไอ้ไผ่
ลอยน้ำเจียวซีฟู้ดแซ่บ
มันยังแซ่บ
เขานั่งเห็นเลย
ไอ้ไผ่เบี้ยวให้เท่านี้
เขาก็ยังลงกินแซ่บ
เจียวน้ำปลาเออนั้นกุ้งแช่น้ำปลา
เออกินแซ่บปลา
เอาทะเลเนียมจับ
เอามา โอเค
<laughs> มา น้ำจิ้มกระเจ้านัวแห้งเนาะแซ่บ คุณนายนิดเนี่ย
อัดพาแหน่เพื่อนน้ำก่อน
ไป มาฝึกกันเลย
เจ้าห่อใช้แต่เริ่มเบิ่ง
จักดิ เอาก็ลืมเบิ่งเลย
ห่อจน
เสียงมันคือข่อย
จักเฮา
เอามอนแรงลง จะมาเขาก่อน
เลี้ยวไปตอนนั้น ลูกกำลังหยิบผมให้แม่
ถ้าเอาลงอีกแน่ อีพ่อเบิดแล้วบอกอีแม่เบิด
เอายัง
กุ้ง
เบิกนะแม่แม่
มีจุ้งด้วย
เออป่นใช่ไหมตัว ป่นแซ่บนะ
เออก็ไว้น้ำ
เอาเขาเขาเขาเปลี่ยนรูปกันนะ
เปลี่ยนลูกกันไหม
ไปเปลี่ยนเนาะ
ลูกไปลูกลูกไปลูกมันไปหาซะ
จะไปเงี้ยมา
อืม
ไม่ได้อยู่เลยดอก
พ่อน่ะก็พอเลี้ยง
กินดีลูกมันกินเนี่ย
อันนี้ก็ซ้ำแม่เลี้ยง
ไว้รอดจุ่ม
แม่นบ่
เอาบ่นี่นะ อันนี้นะ
มันน้องน้องมันคือผ้ามา
เป็น ลูกอุ้มบุญ
เลือกว่า
หอน ขอเบิ้ล
ตัว
บ่คืออีน่ะเลย
นั่งอะไรไปจะได้แต่ลูกเพิ่น
เอ้าลูกเพิ่นหวีผมให้ในนี่ไปเปิด
แพงหมดคน
แพงอยู่ดอกในตอนนั้นอีมันบ่ยอม
มันกับมันนั่นอยู่เนาะ มันเห็นหนาลูกมัน
มันก็แพ
อินกับหนังพี่น้อง
เมิดโอ้
รูปพ่อมันนี่สิ
มันก็หายมันก็แพงเมิด
แดงเบิร์ดหาแล้ว
เรื่อง เรื่องนี้มันหูจักมันก็แพงเมิด
มันจืดได้แล้ว
แพงเมิดของ
ตัวจุ่ม อินกับหนัง มากตอนนี้กำลังอินกับหนังมาก
เพื่อนนอนบ่ดีผมมึงสิบ่อยากมาบอกกูสิไปบ่ได้ตัวนี้ บ่ให้ไปก็บ่ไปแล้ว
คุณแม่อินกับหนัง น้องฟ้าใส
อย่าไปเด้อ
อ่อน
สวัสดีจ้า
อยากได้สิรวยก็ไปเลยเนาะ
เอา
ยังไม่จบ
หนัง
อืม
ไม่จบ เอาบ่ยายเบิ้ลบ่ เบิ้ลไหม
เมื่อยทุกข์เมื่อยยากก็ไปเลยว่ะบอนอยู่ดี
อืม อืม
บอนมันสนุกสนาน
มึงเนี่ยมึงเนี่ย เอาบ่ให้จ้าให้
อืม
มึงเนี่ยนันนิทานนิทานนิทาน
นิทานน้อยหน่อยหน่อย
เป็นครับ
บ่เคยมี
เอาละจ้าพี่น้องสบายจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบา ย
โอ้ยถ่าก็บายบายนะ
เพื่อเป็นกำลังใจน้องหลายให้คลิปต่อไปเด้อนะพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊าย
เห็นแล้วน้ำมูลว่าอยู่ทุ่งนะ
กินลูกกินกิน
บายมาบ๊ายบายอยู่พี่ลูก
พวกใจลูกโอ้ยบายบาย
ป้า ป่าตะวันนอนกินอยู่ที่นอนพี่น้องตั้งแต่
โอ้ยนอนกิน
นอนนอนกินเอาบายบายลูกวันนี้บายบายแม่เช้ามาให้เลยบายบาย
ป้า
บ๊ายบาย
สะบัดซิวแท้
ความสนุกสนานเรานอนกิน
บ๊ายบายจ้า
นั่นก็นอนแม่กิน